สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องการเลี้ยงโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ วันนี้ก็ ตอนเช้านะคะ ก็มาเดินดูเลาะดูน้องวัวนะคะ ว่าปกติทุกตัวกันไหม เดินไปเดินไปก็มาเจอน้องวัวหนึ่งตัวนะคะ ในคอกตัวนี้นะคะ สงสัยจะเจ็บขานะคะ เจ็บขาโดยไม่รู้สาเหตุนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาขี้วัวออกนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ เห็นไหมคะ ขาหลังนะ ยืนไม่เต็มเท้าเลยนะคะ ขาหลัง เดี๋ยวจะได้เอาออก คอกดินนะคะ ตัวนี้ เอาไปไว้ตรงคอกพักนะคะ เราจะทำคอกพักคอกดินไว้นะคะ คอกหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปดูเอาน้องวัวออกนะคะ เนี่ยค่ะ ขาหลังนะคะ ตัวนี้นะคะที่เจ็บ เดี๋ยวออกไปพักคอกดินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้ให้หมอมาฉีดยาให้นะคะ ออกบ่เขาได้ไปไล่บ่ ออกมาออกมา ออกมาไหม เขาไปไล่บ่ ไปไป ออกมาไปลูกไปไปอยู่ตะเคาะดินไป ไปไป ไป ไปไปไป ไป วัวตัวนี้ขุนเดือนธันวานะคะ โอ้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 ล้ม ไปเอาเขาไปเลย ให้น่ะเจ็บตื่มแล้วนะ ประตูคอกวัวที่บ้านก็จะทำเหมือนประตู บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบเปิดปิดได้โดยเหมือนประตู นี่นะคะ เนี่ย พ่อเป็นคนทำนะคะ จะปิดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ มัดเชือกเลยนะคะ เวลาเปิดถึงจะง่ายนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องทำเป็นไม้สอดนะคะ ทำเป็นประตูเปิดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มัดค่ะ อยู่เลย ออกมาได้ ตัวนี้คือ คอกดินนะคะ เอาไว้สำหรับ สำรองไว้ให้น้องวัวที่เจ็บขานะคะ แต่มีสองตัวอีกตัวหนึ่งก็ตัวนั้นนะคะ ปวดขาเห็นไหมคะ ยืนไม่เต็มเท้านะคะ ด้านขวาของเรานะคะ ช่วงนี้ก็ น้องวัวจะไม่สบายบ่อยนะคะ เพราะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะเพื่อนๆ ดูแลกันให้ดีๆนะคะสำหรับท่านที่เลี้ยงวัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัวขุนหรือวัวแม่พันธุ์นะคะ ตื่นเช้ามาต้องเดินเลาะดูน้องวัวนะคะว่า ปกติทุกตัวไหมลุกขึ้นมา ปกติทุกตัวไหมมีตัวเจ็บขาไหมเหมือนวันนี้มีน้องวัวตัวหนึ่งเจ็บขานะคะเพื่อนๆตัวนี้คือให้เสร็จแล้วนะคะคอกนี้ ปกติดีทุกตัวนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่นะคะ